วันนี้มีตัวอย่างคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ได้รับวัคซีนก็คือได้ฉีดวัคซีนแล้วมารีวิวประสบการณ์ให้ฟังกันด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้วัคซีนเนี่ยไทยมีแผนกระจาย คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติก็ให้อำนาจจังหวัดจัดการต่อหลังจากที่ระดับชาติมีแผนการกระจายออกไปแล้วนะคะ
อืม
ก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมดูเรื่องการกระจายวัคซีนในไทยกันก่อนอดใจรอแป๊บนึงเดี๋ยวมีรีวิวจากต่างประเทศนะคะ ในไทยค่ะ จุดแรกมีความเคลื่อนไหวปักหมุดรายงานจากพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีละค่ะภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้วก็ทำรายได้สูงให้กับประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ค่ะมีการปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน csite นะคะ บอกว่าภูเก็ตมีการกระจายวัคซีนเข็มที่ 2 ไปแล้ว 22% ของจำนวนประชากรทั้งจังหวัด ทีนี้เขาก็เตรียมแล้วค่ะ อีกไม่ถึง 1 เดือน 1 กรกฎาคมนี้ภูเก็ตเขามีแผนจะเปิดเกาะกันแล้ว แน่นอนพอพูดแบบนี้คนภูเก็ตก็ตื่นตัวไม่น้อยนะคะ ล่าสุดค่ะ ในภาพนี้มีการปักหมุดรายงานจากกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเลบ้านหินลูกเดียวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะเขารายงานว่าที่นั่นนะคะคนในชุมชนรับวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว 50 คน ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ แล้วตอนนี้ภาพที่เกิดขึ้นก็มีชาวเลจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่กำลังทยอยขอรับวัคซีนกันเพิ่มเติมอ่ะอันนี้เป็นหมุดหนึ่งที่ภูเก็ต ขยับไปดูต่างประเทศกันบ้างนะคะ จากประเทศไทยค่ะ เราขยับไปดูภาพที่สหรัฐอเมริกานะคะ ห่างกันพอสมควรค่ะ จุดนี้หมุดสีส้มปักหมุดรายงานล่าสุดจากสหรัฐอเมริกา รายงานโดยคุณน้ำตาลนะคะหทัยชนกมากกุญชรค่ะ คุณน้ำตาลเธอบอกว่าไปอยู่อเมริกามา 5 ปีแล้วคุณผู้ชม จุดที่เธอทำงานอยู่เนี่ยนะคะ อยู่ติดกับนิวยอร์กค่ะ เธอดูแลเด็กๆอยู่ที่รัฐคอนเนคติคัตนะคะ ประสบการณ์ของเธอเธอบอกรีวิวมาการฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้รับของไฟเซอร์ครบแล้ว 2 โดส หลังฉีดไปเธอบอกว่าตอนที่ไปฉีดคือเลิกงานปุ๊บฉีดปั๊บ ฉีดเสร็จนั่งสังเกตอาการ 15 นาที เข็มแรกปวดแขนเล็กน้อยร้อนๆหนาวๆเหมือนจะเป็นไข้พอกลับบ้านไปนอนตื่นขึ้นมาทำงานได้ตามปกติ พอเข็มที่ 2 ไม่มีอาการเลยค่ะ แต่ว่าพอตื่นมาวันรุ่งขึ้นปวดแขนเล็กน้อย แต่พอไปทำงานก็ปกตินะคะ วันที่ 3 ของการฉีดเข็มที่ 2 หายเป็นปกติแล้วค่ะ สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนในภาพ หลังจากฉีดเสร็จ เธอก็บอกว่าได้ยินมาว่าปีหน้าจะต้องกลับมาฉีดซ้ำเพราะว่ามีใบนัดทางการแพทย์นะคะ ทีนี้บริบทที่เกิดขึ้นคุณน้ำตาลรายงานมานะคะ ในภาพนี้เป็นภาพวิถีชีวิตของคนที่อยู่ที่นั่นค่ะ คุณผู้ชม คุณน้ำตาลบอกว่า 1-2 อาทิตย์มานี้เธอสังเกตเห็นว่าผู้คนนั้นออกมาใช้ชีวิตตามปกติกันมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ แปลกไป หรือว่าเปลี่ยนไปก็คือคนที่นั่นแม้จะได้รับวัคซีนแต่เขาดูเหมือนตระหนักแล้วก็ระวังตัวมากขึ้นในการป้องกันโควิด -19 ร้านอาหารนะคะนั่งเว้นระยะห่างกันอยู่นะคะส่วนเวลาเข้าไปในร้านก็ใส่แมสนี่แหละค่ะถอดเฉพาะตอนนั่งรับประทานอาหารเท่านั้นส่วนโรงหนังที่นี่เปิดให้บริการแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่านั่งดูได้แค่ 25% ของจำนวนที่นั่ง 100% ในโรงหนังนี่เป็นรีวิวส่วนหนึ่งที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน csite นะคะ ทีนี้เพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านนั้นเห็นรายละเอียดมากขึ้นค่ะทีมข่าวพลเมืองของเรานะคะ คุณ Rattanaphol phonglaor ได้พูดคุยกับคนไทยที่ไปอยู่ไปทำงานในต่างประเทศคุย3คน3พื้นที่3ประสบการณ์และ3ยี่ห้อด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ละคนเนี่ย อายุก็ไม่เท่ากันแล้วค่ะฉีดวัคซีนก็ต่างกันนะคะแต่ว่าได้รับครบทั้ง2โดส ทีนี้หนึ่งในนั้นเห็นบอกว่าเป็นยี่ห้อที่ประเทศไทยนำเข้าด้วยนะคะ3คนที่ดิฉันพูดถึงคนแรกกันก่อนนะคะคุณสมชัยสุวรรณบันค่ะอยู่ที่เอ็กซ์เทรคสหราชอาณาจักรฉีดเอ็กซ์ตร้าเซเนกาท่านที่2ตรงกลางนะคะคุณจีอยู่ที่บอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาคนนี้ฉีดไฟเซอร์ส่วนท่านที่3ค่ะคุณอุ้ยจารยาบุญมากคนไทยไปทำงานที่อาลามิดาเคาน์ตี้รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะคะฉีดโมเดอร์นา3คนนี้จะมาชวนคุณผู้ชมรีวิวประสบการณ์การฉีดวัคซีนทั้ง3ยี่ห้อจากทั้ง3คนค่ะ
ผมฉีดแอสตราเซเนกาครับเขาบอกว่าถ้าจะมีผลข้างเคียงจะเกิดขึ้นภายใน4วันนะครับนี่ก็กว่า4วันแล้วนะครับก็ไม่มีผลข้างเคียง
ครับ
แล้วก็แต่ว่าเขาก็บอกว่าก็ให้ดูอาการตั้งแต่4วันถึง4สัปดาห์นะครับแค่รู้สึกเพลียๆตอน
ครับผม
อาจจะเหนื่อยหน่อยตอนก่อนนอนตื่นเช้ามาก็ทุกอย่างก็เป็นปกติดังเดิมครับเข้าสู่กระบวนการฉีดเนี่ยมันไม่ยากเพราะว่าที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจัดตามกลุ่มอายุผมอยู่ในกลุ่ม 65-70 จดหมายมาที่บ้านในจดหมายนั้นก็จะมีบอกว่าคุณจะเข้าไป
อ่า
log in เข้าไปจดลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนหรือเขาจะให้กำหนดมาว่า ไม่เกิน10กิโลห่างจากบ้านของคุณศูนย์ไหนที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดแล้วเราก็กดเลือกปั๊บวันที่เราเลือกวันที่เองแล้วก็ศูนย์เองนะครับพอถึงวันเราก็ไปตามกำหนดเวลาไปที่สถานที่ที่ต้องการ
ครับ
แล้วก็ฉีดวัคซีนซึ่งพอฉีดเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าให้รอสัก5นาทีก็จะมีที่นั่งรอไว้ว่าเกิดอาการมึนศีรษะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยขึ้นเหียนอาเจียนอะไรหรือเปล่าหรือมีอาการผิดปกติหรือเปล่าก็จะได้มีพยาบาลมาดูแลก็ไม่มีก็กลับบ้านได้อันนี้ก็คือวิธีการ
พี่ฉีดไฟเซอร์ค่ะ ฉีดมาครบโดสเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว side effect เข็มแรกเนี่ย แทบจะไม่มีเลย ก็คือแค่เจ็บแขนนิดหน่อย พอเข็มที่2เนี่ยก็คือว่าจะมีแค่เพลียแล้วก็ แล้วก็ปวดแขนมากกว่าเดิมอย่างที่ทำงานเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณไปฉีดมาเนี่ย เข็มที่2เนี่ยโดยเฉพาะเข็มที่2เนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยถ้ามันคุณรู้สึกว่าคุณเพลียหรืออะไรคุณสามารถที่จะ take day off ได้เลย โดยที่ไม่เสียวันลาก็คือเป็นวันแบบโควิด day ไปเลยเดี๋ยวจะให้มันจบๆไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้มีความกลัวอะไรส่วนใหญ่ที่คุยกับคนฝรั่งแถวแถวนี้หรือเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะไปฉีดกันให้มันแบบเพื่อให้มันแบบดีขึ้นนะคะสถานการณ์
ค่ะพี่อุ้ยพี่ฉีดโมเดอร์นาเข็มแรกเนี่ย หลังจากฉีด15นาทีไม่เป็นไร แต่พอผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงคือไข้ขึ้นทันทีเลยปวดเมื่อยปวดแขนมากเรียกว่าปวดมากเลยค่ะของพี่นี่ไปฉีดในห้องสมุดนะเป็นคลินิกเคลื่อนที่ open air คือจดหมายเชิญมาเพราะว่าพี่ทำงานเป็นบุคลากรทางสาธารณสุขพี่ก็จะได้ฉีดเป็นกลุ่มแรกๆพอพี่รู้ว่า ได้โมเดอร์นาพี่ก็ ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่พี่จะนัดวันเขามีการอธิบายไว้แล้วว่าโมเดอร์นา side effect 1 2 3 4 ไฟเซอร์ side effect 1 2 3 4คือเขามีการเตือนเราอยู่แล้วค่ะแต่ว่ารุนแรงไหม สำหรับพี่โมเดอร์นาก็ค่อนข้างหนักเพราะว่าเท่าที่พี่เป็นคนที่แพ้วัคซีนแทบทุกตัวมันก็ค่อนข้างที่จะ เพลีย เบื้องต้นพี่ก็กินแค่ยาแก้ปวดแล้วก็หลับไปแค่นั้นเองค่ะ2วันก็หาย
มีหลายข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าถ้าฟังข้อมูลจากเมื่อสักครู่ โดยเฉพาะไอเดีย COVID Day ของคุณจีจากบอสตันนะคะ ที่เขาบอกว่าให้พนักงานไปฉีดวัคซีน ทีนี้พอฉีดเสร็จถ้ามีผลข้างเคียงมีอาการอะไร หยุดงานได้ แต่ต้องไม่นับเป็นวันลา ดูเหมือนว่าโมเดลนี้ก็น่าสนใจที่จะมาปรับใช้ในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะ นอกเหนือจากประสบการณ์การรีวิวจากทั้ง 3 ท่าน ทั้ง 3 ท่านก็ได้เห็นแผนการกระจายวัคซีนในแต่ละพื้นที่ค่ะ รวมถึงการจัดลำดับความเสี่ยงในการพบปะผู้คนด้วยค่ะ
ระบบ roll out ของอังกฤษนี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับรัฐบาลแถลงมาแล้วก็ปล่อยข่าวออกไปชุดๆว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างก็จะเริ่มต้นจากกลุ่มผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปก่อน นะครับ 70 ปีขึ้นไปแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆตอนนี้ถึงระดับกลุ่มผู้อายุประมาณ 40 แล้วนะครับทุกคนเนี่ยจะต้องถูกทรีตเท่ากันหมดไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐมนตรีหรือเป็น ประชาชนธรรมดาก็ฉีดตามกลุ่มอายุ สมเด็จพระราชินีนะครับควีนอลิซาเบธกับตอนนั้นเจ้าชายฟิลิปเนี่ยก็ฉีดก่อนเพราะท่าน 90 กว่านะครับก็อยู่ในกลุ่มที่ฉีดก่อนก็เรียงตามลำดับแล้วเขาก็วางแผนค่อนข้างที่จะดีว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมีจำนวนประชากรเท่าไหร่จะต้องเตรียมวัคซีนเท่าไหร่และต้องฉีดกันยังไงโดยการจัดกระจายเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนเนี่ยทั่วประเทศพร้อมกันปูพรมทั่วประเทศเลยค่อยๆขยายไปเรื่อยๆโบสถ์วิหารนะครับก็เป็นศูนย์ได้นะครับมันมีการวางแผนที่ชัดเจน
พี่น่ะเป็นกลุ่มบุคลากรสาธารณสุขเพราะฉะนั้นสหรัฐจะให้บุคลากรสาธารณสุขก่อนเพราะว่าสหรัฐหนักเนาะเลือกหนักกว่าอังกฤษเยอะแล้วทีเนี้ย กลุ่มเสี่ยงคือกลุ่มของพี่เป็นกลุ่มเฟสแรกกลุ่มแรกที่รับวัคซีน หมอพยาบาลผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอเรารับเราจะไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรกับการลงทะเบียนมากมายเพราะว่าเขารัฐบาลเขามีข้อมูลของเราอยู่แล้วเราจะมีใบประกอบวิชาชีพชัดเจนเนาะสิ่งที่เราทำคือเลือกวันแค่นั้น ต่อมาเนี่ยกลุ่มต่อมาก็คือเป็นกลุ่ม ผู้สูงอายุ อย่างที่อาจารย์สมชัยว่าแล้วก็จริงๆผู้สูงอายุเนี่ยก็อยู่ในเฟสแรกนะแต่ว่ามันแบ่งย่อยไปอีกเป็น tier 1 tier 2 tier 3อย่างเงี้ยค่ะ นโยบายหลักที่อเมริกาเน้นก็คือบุคลากร สาธารณสุขจะต้องไม่เสี่ยงชีวิตกับโควิดเลยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องให้ก่อนซึ่งมันเพียงพอแล้วค่ะ สำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ยอยู่เฟสหลังๆเลยก็เรียงตามลำดับความสำคัญและทำงานในเจอคนเยอะหรือเปล่าอย่างเช่นแคชเชียร์พนักงานในมออะไรพวกนี้นะคะ
สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่ governor ก็คือเหมือนผู้ว่าแต่ละจังหวัดมลรัฐในการกระจายของเขาเนี่ย เขาจะมีการดึงเอกชนเข้ามาร่วมให้ได้มากที่สุด เช่น สามารถจะไปลงทะเบียนลงที่ pharmaceutical ซึ่งเขากระจายออกไปได้เร็วมาก เขาก็จะคนที่ไปฉีดก็จะได้เป็นโปรโมชั่น ถ้าไปทานร้านอาหารนี้เนี่ย แล้วเอาใบนี้มาโชว์เนี่ย คนที่ฉีดเนี่ยก็จะได้ฟรี เป็น appetizer ตอนนี้เนี่ยคนก็จะยิ่งแบบมีความกระตือรือร้นที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเข้าไปในเมืองที่จอดรถก็ฟรีฟรี2 ชั่วโมง ได้อาหารของว่างฟรีอีกอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่ว่าเขามีการกระจายแล้วก็มีการดึงเอกชนให้มาร่วมมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะ work ดี
รัฐบาลไทยน่าจะลองคิดดูว่าถ้าใครฉีดวัคซีนก่อนได้ครบแล้วเนี่ยก็จะสมมติ ได้เที่ยวฟรีนะครับมีส่วนลดไปเที่ยวโรงแรมไปร้านอาหารหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะสามารถที่จะช่วยให้คนที่อยากจะฉีดมากขึ้นในขณะนี้มีความลังเล
นอกจากรีวิวสะท้อนแผนนะคะ คนไทยในต่างประเทศหลาย ๆ ท่านก็ถามเข้ามากับทีมงานรวมถึงทั้ง 3 ท่านที่คุณผู้ชมได้ฟังเสียงเมื่อสักครู่ ก็ถามเหมือนกันว่าสำหรับแผนการกระจายวัคซีนในไทยเป็นอย่างไรคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ และทั้ง 3 ท่านก็มีข้อเสนอต่อเรื่องการกระจายวัคซีนด้วยค่ะ
ว่าจำนวนตัวเลือกวัคซีนมันน้อยแล้วก็ supply จะมาได้ครบไหมถ้าเผื่อมีคนไปลงทะเบียนกันเยอะๆแล้วก็จะทำทันไหมมีการตั้งศูนย์แบบอังกฤษไหมที่เขาปูพรมทั่วประเทศของประเทศไทยก็คงจะต้องคิดเรื่องหนึ่ง diversify คือจะต้องมีตัวเลือกเยอะๆสองต้องมีสต็อกเยอะๆสามต้องมีการวางโลจิสติกนะครับที่จะให้มีศูนย์การฉีดวัคซีนเนี่ยกระจายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
พี่จะขอโฟกัสไปเรื่องสื่อสารก่อนเลยนะคะว่าคุณจะพูดยังไงให้ประชาชนเข้าใจว่า วัคซีนมันปลอดภัยและมันจำเป็นจริงๆอย่างเช่นถ้าคุณจะบอกว่าประเทศไทยมัน suffer จากการแบบล็อกดาวน์เศรษฐกิจย่ำแย่เราก็ควรจะบอกว่าธุรกิจร้านอาหารจะรีบกลับมาเปิดนะหรือว่านโยบายแบบ บินเอามาร่วมอ่ะถ้าคุณไม่มีการฉีดวัคซีนคุณก็จะบินข้ามจังหวัดไม่ได้แล้วก็มีโบนัสให้มีสวัสดิการวันหยุดให้อย่างพี่ลาป่วย2วันพี่ก็ได้เงินเท่ากับวันทำงานปกตินะคะก็คือมันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่เขาไปรองรับให้เพราะฉะนั้นเนี่ยการ PR หรือว่าการประชาสัมพันธ์ให้คนฉีดวัคซีนมันไม่ใช่แค่ให้คนทำเพื่อชาติแต่มันหมายถึงว่าคุณต้องพูดว่าทำไงให้คุณคิดว่าทำเพื่อตัวเองซึ่งฟังดูแล้วมันอาจจะเห็นแก่ตัวนะแต่ว่ามันได้ผลเพราะอย่างสหรัฐเนี่ยอย่างที่พี่จีเรียนไปก็คือคนเขารู้สึกว่าเบื่อแล้วอะกับ new normal กับชีวิตล็อกดาวน์อะไรเงี้ยไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนมันก็ inspire ที่จะเฮ้ยไปฉีดมันมีกำลังใจ มีแรงที่จะไปฉีดว่าเฮ้ยฉันอยากใช้ชีวิตปกติฉันก็ไปฉีดก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเมืองไทยมันไม่มีไงพี่มองว่าตรงนี้สำคัญ
ก่อนที่จะไปถึงโมเดลอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วความชัดเจนของ นโยบายนะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้ว เมืองไทยเนี่ยมีคนเก่งๆเยอะ มีกลยุทธ์มีนโยบายที่พลิกแพลงได้ตลอดนะคะอย่างเช่นอย่างเห็นที่ออกมาพวก แอปอะไรต่างๆที่มาช่วยเศรษฐกิจเนี่ยเพียงแต่ว่ามันไม่มีความชัดเจนแล้วก็มันไม่มีการสื่อสารแล้วก็ไม่มีการกระจายอำนาจแล้วก็ใช้บุคคลให้ถูกต้องกับงานที่จะทำในเรื่องวัคซีนนะคะคือจริงๆแล้วก็คือความชัดเจนของนโยบายที่ จะใช้ในแต่ละโมเดลแต่พี่ก็เชื่อนะคะว่า พอเวลาจวนตัวจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีแพ็กเกจอะไรแรงๆ เพราะตอนนี้ก็เป็นวัคซีนวาระแห่งชาติไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะต้องมีแพ็กเกจอะไรที่แบบแรงๆที่เป็น incentive ให้กับคนที่มาฉีด ค่ะก็หวังไว้
ข้อมูลความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอันนี้เป็นกลไกอีกหนึ่งกลไกสำคัญนะคะ ที่มีความสำคัญต่อการกระจายวัคซีนค่ะ คุณเจษฎาคุณอนิสาคะจะเห็นว่าตอนนี้หลายประเทศที่เขามีแผนทำแล้วสำเร็จแล้วนี่ก็เริ่มมีมาตรการผ่อนคลาย แล้วก็บางจุดนะคะประชาชนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วด้วยค่ะ
อืม
ค่ะก็ดูถอดบทเรียนเอามาเป็นการบ้านเอามาเป็นโมเดลได้นะคะเชื่อว่าทางรัฐบาลทางสบคพร้อมที่จะปรับแผนกันอยู่ตลอดเวลาอยู่
อืม
ค่ะ
แล้วนะคะ
ดิฉันคุยกับท้องถิ่นเมื่อเช้าเขาบอกท้องถิ่นพร้อมรับแล้วก็พร้อมที่จะทำเรื่องของการกระจายวัคซีนนะคะแต่อาจจะต้องหนุนกลไกจากส่วนกลางที่เข้าไปช่วยพวกเขาด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อืม